สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามหม่อมใน Mommy and Millie Life in ยู เค นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการไปสาบานตนค่ะ เพิ่งไปมาเมื่อวานค่ะทุกคน และนี่ก็เป็น Certificate นะคะจาก Home Office นั่นเอง ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับอีเมลจากทาง Home Office ผลการพิจารณาขอสัญชาติผ่านเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆติดต่อ Council เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจะต้องติดต่อ Council ไหน ก็ให้เข้าไปในอีเมล address ทีนี้ในรายละเอียดของอีเมลเนี่ยเขาก็บอกเราว่าเราจะต้องติดต่อ Council ไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้หลังจากที่หม่อมได้รับจดหมายจากทาง Home Office หม่อมก็พยายามที่จะล็อกอินค่ะ แต่ว่าก็ล็อกอินเข้าไม่ได้ เขาก็เลยมีเบอร์ให้เราติดต่อว่า ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินไม่ได้ เราต้องโทรไปเบอร์ไหน เราก็โทรติดต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่ปลายทางก็บอกว่าเธอเพิ่งจะได้รับอีเมลจากทาง Home Office เมื่อวาน เพราะฉะนั้นลองรออีกสักหนึ่งอาทิตย์นะ แล้วก็ลองล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าหม่อมก็รอหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินแล้วก็จองวันเวลาในการสาบานตนได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปยังล็อกอินไม่ได้ รออีกสักหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์ถัดไปยังไม่ได้อีก เจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่า เธอก็โทรมาเบอร์นี้นะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องรอหนึ่งอาทิตย์นั่นก็เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รับ Certificate ของเรานั่นเองนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ ได้ชำระไว้แล้วตอนที่เราสมัครขอสัญชาตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมเดรสสวยๆนะคะ แต่งหน้าสวยๆไปถ่ายรูปค่ะ ในระหว่างที่ทำพิธีเขาไม่ให้เราถ่ายรูปนะคะ แต่หลังจากจบพิธีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะขอถ่ายรูปได้นั่นเองค่ะ ตอนที่เราลงทะเบียนเพื่อที่จะจองสาบานตนนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราจะสาบานตนต่อพระเจ้า หรือว่าเราจะสาบานตนต่อพระมหากษัตริย์ แต่สำหรับเราก็เป็นชาวพุทธใช่ไหมคะ คนไทยส่วนใหญ่ อย่างหม่อมเองเป็นชาวพุทธ หม่อมก็สาบานตนต่อองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพอไปถึงหน้างานเขาก็จะถามเราอีกที แล้วก็คำพูดที่เราจะต้องพูดในขณะที่เราสาบานตนนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากไปค่ะ เพราะว่าเขาก็ปริ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆก็เตรียมสวยอย่างเดียวค่ะ เพื่อที่จะไปสาบานตนแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพื่อนๆคนไหนที่มีญาติพี่น้องมากมาย แล้วก็อยากจะขอเข้าร่วมงาน Ceremony ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอนุญาตให้พาแขกไปแค่สองคนเท่านั้นค่ะ หม่อมก็พาสามีแล้วก็น้องมิลลี่ไปร่วมพิธีด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมไปนั่นก็คือจดหมายจากทาง Home Office นะคะ ที่เชิญเราไปร่วมสาบานตนนั่นเองค่ะ แล้วก็จดหมายในการที่จองวันสาบานตน หม่อมเองก็ปริ้นเอกสารเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมพาสปอร์ตไป ก็คือเพื่อนๆสามารถใช้พาสปอร์ตหรือว่า ไอ ดี อะไรก็ได้ค่ะ ในการยืนยันตัวเอง แต่พอหม่อมไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแค่จดหมายจากทาง Home Office แล้วก็จดหมายที่เราจองสาบานตน แล้วเขาก็เช็คว่าชื่อตรงหรือเปล่า เขาไม่ได้ดู ไอ ดี นะคะ แต่ว่ายังไงเพื่อนๆก็พก ไอ ดี ติดด้วยก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปริ้นเพื่อนๆหลายคนที่ไปรับประกาศนียบัตรเมื่อวานนี้ เขาก็โชว์อีเมล address จาก Home Office จากโทรศัพท์มือถือนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เขาปริ้นคำสาบานตนให้เรามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เขาก็จะเชิญว่า เอ่อ สำหรับ ผู้ที่ร่วมสาบานตนวันนี้ ใครที่สาบานตนต่อพระเจ้าให้ยืนขึ้น คนที่เขาสาบานตนต่อพระเจ้าเขาก็ยืนขึ้น แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณตน โดยกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมๆกันนะคะ ไม่ได้ฉายเดี่ยวนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปค่ะ และทีนี้หลังจากนั้นใครที่สาบานตนกับองค์พระมหากษัตริย์ยืนขึ้น ก็ยืนขึ้นตามลำดับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เชิญเราไปรับประกาศนียบัตรนะคะ วันนี้ก็เอาภาพสวยๆมาให้ได้ชมกันค่ะ ไปรับประกาศนียบัตร แล้วก็ทาง council ที่หม่อมไปเนี่ย เขาก็มีของขวัญที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็คนที่เขามามอบประกาศนียบัตร ไม่ใช่ว่าเอายูนิฟอร์มมาแต่งโกโก้นะคะ ก็เป็นทหารหรือว่าบุคคลที่รับใช้องค์พระมหากษัตริย์ หรือว่า Royal Family นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของเมืองหรือว่าบุคคลสำคัญของ Council นั่นเองนะคะ รับประกาศนียบัตรแล้วก็ของขวัญเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นขั้นตอนสุดท้าย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีและก็ได้นี่มาแล้วนะคะ Certificate ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องสมัครขอพาสปอร์ตแล้วล่ะค่ะทุกคน รวมถึงก็มีอีกข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะ จะแจ้งให้เพื่อนๆทราบ ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ สิบสาม สัปดาห์แล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าการฝากท้องที่ประเทศอังกฤษจะทำยังไง การไปเจอ midwife ครั้งแรกเนี่ย จะต้องลงทะเบียนที่ไหนนะคะ ยังไงก็ติดตามหม่อมไว้ในช่องของ Mommy and Millie Life in the ยู เค ไว้ด้วยค่ะ ยังไงใครที่กำลังจะไปขอสัญชาติ ตอนนี้ก็เตรียมชุดสวยๆไว้เลยนะคะ รอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในการขอสัญชาตินั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เรียกได้ว่าแฮปปี้ เพราะว่ากว่าจะผ่านมาได้ ห้า ปีนี่ก็เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราย้ายบ้านย้ายเมือง สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ มาปีแรกๆนี่ อยากจะบินกลับไทยไปตั้งแต่สามเดือนแรกแล้ว แล้วก็อยู่ได้จนถึงห้าปีตอนนี้ก็คุ้นชินค่ะ อังกฤษก็เหมือนเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราแล้วนั่นเองนะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะขอสัญชาติก็ขอให้โชคดีค่ะ วันนี้ก็เอารูปสวยๆมาฝากค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ว่าเตรียมสวยไปถ่ายรูปอย่างเดียวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ยังไงเดี๋ยวหม่อมจะมาอัปเดตในเรื่องของการขอพาสปอร์ต แล้วก็การลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่อยากจะฝากท้องในประเทศอังกฤษวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ